บ้านของพี่ทำนา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ
น้องก็ทำนาเกลือขายเกลือ ลอย ลอยทิ้ง
ที่นาปลูกข้าว ถ้าลูกสาวเกินเดือน
น้องเป็นสาวนาเกลือ
หนุ่มนาข้าวไม่ทอดทิ้งถ้าข้าวรับรองไม่ทอดทิ้ง
ถ้ารักน้องจริงอย่าทิ้งสาว ลอย น้องสุดแสนดีใจ ถ้าพี่ไปขอน้องจริงๆ
หนุ่มนา
จริง
ที่นาปลูกข้าว ถ้าลูกสาวเกินเดือน
จริง
ที่นาปลูกข้าว ถ้าลูกสาวเกินเดือน
จริง
ที่นาปลูกข้าว ถ้าลูกสาวเกินเดือน ที่นาปลูกข้าว รักน้องสาวเกินเดือนที่จะไปขอไปขอพอจะว่ายังไง
น้องสุดแสนดีใจ
ที่มาเจอคนงามคนงามมาเที่ยวดาวคะนอง ที่สมุทรสาคร
ที่พี่เว้าวอนพูดมากลัวไหม
ที่จะไปขอไปขอพอจะว่ายังไง
น้องสุดแสนดีใจ อย่าทิ้งสาวนาเกลือ ส่วนตัวอยู่บินอยู่สมุทรสาครจริง
ที่หน้าภูเขา อาลูกสาวแก้มเดือ
มาแต่ลืมน้อง
หนุ่มนาข้าวรับรองไม่ทอดทิ้ง
ถ้ารักน้องจริง น้องเป็นสาวนาเกลือ
หนุ่มนาข้าวไม่ทอดทิ้งถ้า ที่นาปลูกข้าว รักน้องสาวแก้มเดือ
ส่วนตัวอยู่บินอยู่สมุทรสาครจริง
ที่นาปลูกข้าว รักน้องสาวแก้มเดือ
นั้นซื้อข้าวกิน
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
นั้นซื้อข้าวกิน
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์ ข้าวรับรองไม่ทอดทิ้ง
ถ้ารักน้องจริงอย่าทิ้งสาว
ข้าวรับรองไม่ทอดทิ้ง
ถ้ารักน้องจริงอย่าทิ้งสาว
บ้านของพี่ทำนา
นับว่าเป็นบุญของน้องที่มาพบพี่นี่ทักน้องก่อน
อยากไป อยู่จางทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ
น้องก็ทำนาเกลือขายเกลือ
ทอดทิ้งถ้าพี่จะไปขอไปขอพอจะว่ายังไง
ถ้าพี่ไปขอน้องจริงๆ
ทอดทิ้งถ้าพี่จะไปขอไปขอก็จะว่ายังไง
ถ้าพี่ไปขอน้องจริงๆ
บ้านของพี่ทำนา
ส่วนตัวอยู่บินอยู่สมุทรสาครสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
ข้าวรับรองไม่ทอดทิ้ง
ถ้ารักน้องจริงอย่าทิ้งสาว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ทอดทิ้งถ้าพี่จะไปขอไปขอก็จะว่ายังไง
น้องเป็นสาวนาเกลือ
หนุ่มนาข้าวไม่ทอดทิ้งถ้า
น้องก็ทำนาเกลือ
หนุ่มนาข้าว
นับว่าเป็นบุญของน้องที่มาพบพี่นี่ทักน้องก่อน
อยากไปอยู่จัง
นาเกลือ นั้นซื้อข้าวกิน
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
มาจากนี้เนาะ
หนุ่มนาข้าวรับรองไม่ทอดทิ้ง
ถ้ารักน้องจริง
ที่สมุทรสาคร
ที่พี่เว้าวอนพูดมากลัวไหม
บ้านของพี่ทำนา
น้องเป็นสาวนาเกลือ
หนุ่มนาข้าวไม่ทอดทิ้งถ้า ชีวิตนาปลูกข้าว รักน้องสาวแก้มเดือ
นาเกลือ น้องเป็นสาวนาเกลือ
หนุ่มนาข้าวไม่ทอดทิ้งถ้า
อย่าทิ้งสาวนาเกลือ
บ้านของพี่ทำนา ทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ
น้องก็ทำนาเกลือขายเกลือ
ข้าวรับรองไม่ทอดทิ้ง
ถ้ารักน้องจริงอย่าทิ้งสาว
หนุ่มนาข้าวรับรองไม่ทอดทิ้ง
ถ้ารักน้อง